สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจอสิ่งลี้ลับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎ เปิดดวงยาวไปจนถึงปี 2568 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงยาวข้ามปีสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ราหูย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี ผลักดันให้ชีวิตดีขึ้น ทั้งในเรื่องการทำงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ รวมทั้งงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่างานที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล ขายประกัน ขายของเก่า สายมู รวมถึงช่างซ่อมด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องเตือนอยู่ 3 เรื่องเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุ และชาวลัคนาราศีกรกฎบางคน อาจได้สัมผัสกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ได้เจอสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าเป็นไปได้ก็ห้อยพระ หรือว่าพกเครื่องรางติดตัวเอาไว้หน่อย ต่อมาก็คือควรดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือคอยอุปถัมภ์เราให้ดีๆ ราหูย้ายครั้งนี้อาจทำให้ท่านเจ็บป่วย หรือประสบปัญหาระหว่างการเดินทาง พากันไปทำบุญทำกุศลร่วมกันก็น่าจะดีนะคะ ส่วนเรื่องที่3ก็ให้ระวังคนที่อาวุโสกว่า คนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือว่าชาวต่างชาติจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โยนเผือกร้อน ปัดความรับผิดชอบมาให้ท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎซะดื้อๆ ทั้งๆที่ชาวกรกฎเองก็ไม่ใช่ตัวต้นเหตุ หรือชาวกรกฎบางคนก็ถูกคนกลุ่มนี้หลอกลวงอะไรบางอย่าง ดังนั้นให้คิดให้รอบคอบ สืบสาวเบื้องหลังให้ดีก่อนจะไว้ใจใครนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ยาวข้ามปีสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ